หนึ่งเทคนิคสำคัญที่จะทำให้คุณไม่ตะบะแตกก่อนอื่นฝากกดติดตามกดหัวใจ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ จะได้ไม่ตะบะแตกค่ะ เพื่อนๆคงเคยได้ยินสุภาษิตที่บอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเช่นเดียวกันนะคะ เวลาเราหิวเนี่ยจิตก็จะสั่งการให้ร่างกายเนี่ยนะคะหยิบของกินหาของกิน ก็จะทำให้เราแพ้ใจตัวเองนะคะ ถ้าวันนี้เราจะกลับด้านให้กายเป็นนายจิตเป็นบ่าวโดยการที่เราจะเปลี่ยนอิริยาบถไปเลยนะคะ จากการที่เมื่อกี้เราคิดของกิน เราก็เปลี่ยนอิริยาบถไม่ว่าจะเป็นอาจจะหยิบงานมาทำให้เรายุ่งๆเข้าไว้นะคะ หรือจะลุกไปแปรงฟันเลย อันนี้โอ้ก็จะยิ่งดียิ่งแจ๋วเลย เพราะว่าเมื่อปากเราสะอาดเนี่ยก็จะทำให้เราลดอาการหิวลดอาการอยากได้นะคะ หรือถ้าแปรงฟันแล้วก็ยังไม่หายนะ แนะนำให้เพื่อนๆนะคะลุกเดินเลย นอกจากจะทำให้จิตเราอ่ะไม่โฟกัสเรื่องการกินแล้วนะ ก็ยังทำให้เราอ่ะได้มีการ burn เพิ่ม มี activity เพิ่ม ได้ burn เพิ่มด้วย โอ้อันนี้แบบยิ่งดีเลย รับรองนะคะว่าเทคนิคนี้ช่วยเพื่อนๆลดการตะบะแตกได้แน่นอนค่ะ